สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถกระบะนะครับแบรนด์โตโยต้านะครับมานำเสนอท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ต้องบอกเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้กระบะหน้าหล่อและเป็นเกียร์ออโต้ตัว Smart Cab Prerunner นะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ คันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ E Plus นะครับปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ราคา ห้าเจ็ดเก้า นะครับ เลขไมล์ แปดหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ เป็นรถหน่วยงานนะครับ รถปี สิบเก้า นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร นะครับ คันนี้เป็นสีเทาดำเลยนะครับ สวยๆ ต้องบอกว่าหายากนะครับสำหรับรถตัวสีเทาดำนะ นะครับ คันนี้เป็นตัว Smart Cab Prerunner สองจุดสี่ E Plus นะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นหน้าหล่อนะครับ หน้า Rocco นะ นะครับ ฝากระโปรงนะครับ ตรงคิ้วด้านหน้าก็จะมีสีดำติดมาด้วยนะครับ มีคิ้วสีดำติดมานะครับ ตัวกระจังก็จะเป็นโครเมียม นะครับ ตัดกับสีดำนะครับ สวยๆเลย ตัวรถไร้ริ้วรอยนะครับ ตัวนี้เข้ามาใหม่ นะครับ รถยังไม่ได้ปรับสภาพเรียบร้อยเท่าไหร่นะ ไฟตัดหมอกนะครับ ก็เป็นไฟตัดหมอกเดียวกับ Rocco เลยนะครับ มีที่ครอบเป็นสีดำตัดด้วยโครเมียม นะครับ ไฟหน้าดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มี Daytime Running Light ให้นะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ด้านในนะครับ ดวงไฟต้องบอกว่าเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบคมชัดมาก นะครับ เป็นสีเทาดำเดิมๆทั้งคันนะครับ ชุดสีเดิมนะครับ ล้อแม็กเดิมนะ หกก้านหกรูร้อยนะครับ ยางนี่ท่วมๆเลยนะครับ เป็นยางโยโกฮาม่านะครับ ดูชุดสีนะครับ ดูตรงกันชนด้านหน้านะครับ แน่สนิทเลย แล้วก็ตัวโป่งล้อนะครับ ฝนตกอีกแล้ว คุณอาจจะมารีบถ่ายก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องถ่ายลุยฝนไปแล้วกัน ถ้าอย่างนั้นนะครับ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ คันนี้นะครับ เป็นตัว Smart Cab Prerunner ด้านข้างก็จะมีบันไดด้านข้างสีดำให้นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะ ฝาครอบกระจกเป็นโครเมียมนะครับ ฝาครอบกระจกเป็นโครเมียมตรงนี้นะ หูช้างเป็นสีดำ นะครับ ตัวนี้ปรับพับไฟฟ้านะครับ โลโก้ Hilux อยู่ครบเลย สีเดิมๆนะครับ ตัวนี้สีเดิมๆนะครับ ดูได้เลยว่ารถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียม ครับ อันนี้กุญแจผมคารถไว้เมื่อกี้ผมถอยเข้ามานะ ตรงนี้เบ้ามือเปิดไม่มีริ้วรอยนะครับ เป็นโครเมียม กระจกก็เป็นโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับ รถสวยๆติดฟิล์มรอบคันมาแล้วนะครับคันนี้นะ แต่ว่าไม่มีกันสาดนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงคันนี้ผมติดกันสาดแถมไปให้นะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยมาก นะครับ เป็นตัว Smart Cab Prerunner สีเทาดำหายากนะครับ เนี่ยล้อเลอะใหม่หมดนะ ดอกยงดอกยางทุ่มๆเลย แม็กหกก้านหกรูร้อยดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดำนะครับ ยางติดรถตรงรุ่นเลยนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ แต่ดอกยางลึกๆเลยนะ ดอกยางลึกๆเลย นิ่มๆ นะครับ คัสทรงคัสซีอะไรเดิมหมดนะครับ ดูได้เลยว่าไม่มีสนิม นะครับท่อพักยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับ ใสๆนะครับปลายท่อก็เดิมๆนะครับรถตัวนี้ต้องบอกว่าเดิมทั้งคันนะครับพร้อมโลโก้ Prerunner ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีแม็ก liner ให้นะเป็นของเดิม ติดรถมาเลยนะเป็นแม็ก liner เดิมๆนะรถยังไม่ได้เคลียร์นะอันนี้แจ้งก่อนนะครับ นี่รีบนำมาถ่ายชมก่อนนะ เพราะว่าเห็นมันเป็นกระบะ Revo เกียร์ออโต้นะครับ เป็นแคปออโต้สวยๆนะ สองจุดสี่ E Plus นะครับไฟท้ายก็เป็นหลอดไส้เดิมๆนะครับโลโก้ครบทุกจุดนะ Hilux ตัว E Revo นะครับโตโยต้ามีครบหมด นะครับกันชนด้านหลังเป็นสแตนเลสเหมือนเดิมนะครับเป็นสแตนเลสเหมือนเดิมแต่คันนี้เนียนๆครับเนียนๆแข็งๆนะครับ คันนี้ล้อยางอะไหล่ถอดไปทำอยู่นะครับได้เห็นก็คือมันจะมองเห็นชัดขึ้นนะพวก เฟืองท้ายนะครับ แล้วก็พวกแหนบอะไรต่างๆนะจะดูได้เลยว่ารถไม่มีจอดแช่น้ำแน่นอนเพราะไม่มีสนิมไม่มีคราบแดงนะครับ ไม่ได้ไปวิ่งลุยอะไรมานะรถคันนี้สภาพสวยมาก นะครับกับ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus ปีสองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ ราคา ห้าเจ็ดเก้า นะครับฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับ ชุดสีเดิมทั้งคันนะครับ ดูโป่งล้อด้านหลังนะ ดูเงาแสงนะครับ แสงมันตกกระทบนะครับ รถไม่มีบุบนะครับ แล้วก็ไม่มีขนแมวนะ รถสวยๆ นะครับคันนี้นะเป็น Revo สองจุดสี่ E Plus ปีสองพันสิบเก้า นะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามเป็น E Plus แน่นอนมาพร้อมกล้อง นะครับ มาพร้อมกล้องเลยมือเปิดเป็นโครเมียม นะครับ เดี๋ยวให้ดูฝาท้ายนะครับ เดิมๆนะครับ รอยพับรอยอาร์คต่างๆ อยู่ครบหมด นะครับรถเราสภาพเดิมอยู่แล้วนะครับ ใครสนใจคันนี้นะติดต่อได้เลยนะครับ สามารถจองทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับ หรือติดต่อเข้ามาก่อนได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับผมเนสเพชรยนต์นะครับ คอยรับสายตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงติดต่อได้หมด นะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ทันรับสายก็จะโทรกลับไปนะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวย นะครับ เนียนทุกตรงเลยนะครับ เป็นปี สิบเก้า ด้วยนะ เลขไมล์ก็ ไม่สูงนะครับ เพราะว่าเป็นรถแคปเป็นรถใช้งานนะครับ ฝั่งคนขับนะครับแผงประตูก็เป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยสีเทา นะสวยๆแบบนี้นะครับ ดูเนียนๆเลยงานเนียนๆนะครับ ช่ององค์ช่องแอร์นะครับ มีหมดนะครับ ด้านหน้าที่เก็บของเปิดได้บนล่างนะครับ เปิดได้บนล่างนะ อันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับ เดี๋ยวดูสำเนากันว่ารถมาจากไหน นะครับ อันนี้รถมาจากบริษัทพัทราลิสซิ่งนะครับ เป็นรถเช่านั่นเองนะครับ เป็นรถเช่าหน่วยงานนะครับ คู่มือ book service มีให้หมดนะครับ ในนี้นะ นะครับ รถค่อนข้างสวยนะครับ คันนี้เนียนๆเลย คือรถไม่ต้องเก็บงาน ไม่คือไม่ต้องส่งเก็บงานเลย เพราะว่ารถสภาพแบบเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูได้เลยนะ เป็นตัว E Plus ก็จะได้หน้าจอนะครับ เพราะว่ามันมีกล้องเนาะ ใส่ ซี ดี ดี วี ดี เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้ แอร์เป็น manual แอร์เป็น manual นะครับ ด้านล่างก็จะมี power outlet ให้สองช่องนะครับ พร้อมพอร์ต ยู เอส บี คือจริงๆ แอร์เป็น manual เมน เมน manual ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถกระบะใช้งานเนาะ นะครับ มันก็ไม่ต้องไปวุ่นวายระบบไฟฟ้าเยอะ นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับ มีเกียร์ S นะครับ มีเกียร์ มีเกียร์ S ก็คือเกียร์ speed ให้นะครับ สามารถปรับ change เกียร์บวกลบได้เลย เป็น manual ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าขี้เกียจเปลี่ยนเกียร์ก็เลื่อนลงมาถึงขั้นเนี้ย ตรงที่นิ้วผมจิ้มอะลูกค้าก็เหยียบอย่างเดียวนะครับ พร้อมปรับโหมดการขับขี่ได้ สอง โหมด Power Mode และ Eco Mode นะครับ Eco ก็จะเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้าก็ Eco Car Eco Mode นั่นแหละเหมือนกันนะครับ Power Mode ก็คือเพิ่มพลังนะ Power ก็คือพลังนะ เพิ่มพลังแรงบิดนะครับ แรงอะไรให้มันเร็วขึ้นนะ คันเร่งมันจะเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเรากด Power Mode นะครับ ดูตัวแคปนะครับ เนียนๆเลย คันนี้สีเทาดำสวยๆนะครับ ใครสนใจติดต่อผมได้เลยนะครับ ในเพชรยนต์นะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ สติกเกอร์สติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ จุดอาร์คยังอยู่นะครับ จุดอาร์คโรงงานยังอยู่นะครับ ต้องบอกว่าสภาพทุกอย่างนี่สมบูรณ์มากนะครับ คันนี้นะ ผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ ตัวกระบะแคปที่เป็นออโต้นะครับ ตอนนี้เรามีค่อนข้างหลายคันเลยนะครับ ที่ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับ Revo Cab Auto นะ ตอนนี้มีแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันขาดตลาดไปช่วงหนึ่งนะ ตอนนี้มีเข้ามาแบบพึบพับเลยนะ มีทั้งสีขาวนะครับ สีบรอนซ์นะครับ แล้วก็คันนี้สีเทาดำนะครับ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดเลขไมล์ให้ชมกันนะครับ ว่าไมล์แท้แน่นอนนะครับ นี่บีบกุญแจปุ๊บ นี่หน้าจอเรือนไมล์นะครับ หน้าจอหน้าปัดใช้ได้หมดนะครับ หน้าจอหน้าปัดใช้ได้หมดนะครับ เลขไมล์ แปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ นี่หน้าจอตัวนี้ก็เป็นจอทัชสกรีนได้ด้วยนะครับ เราจะกดอะไรก็กดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดจากปุ่มก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน เดี๋ยวงานเข้านะครับ พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ ฝั่งซ้ายเอาไว้ control ตัวหน้าจอตัวนั้นนะครับ เอาไว้ control ตัวหน้าจอฝั่งนู้น พวงมาลัยหนังแท้เดิมๆนะครับ ไม่มีฉีกขาดเลยดูนะครับ งานสวยๆ งานเนียนๆนะครับ คันนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปชมฝากระโปรงนะครับ ตัวเบาะไม่ต้องพูดถึงนะครับ เบาะผ้าแน่นอนสะอาดสะอาดนะครับ กระจกออโต้บานคนขับนะครับ เป็นไฟฟ้าคู่หน้า แอร์แบ็กคู่หน้าให้ด้วย แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับ บานคนขับเปิดออโต้ เสาวิทยุอยู่บนหลังคานะครับ โอ้โห เอาเรื่องอีกแล้วนะ อันนี้เป็นห้องเครื่องของเจ้าคันนี้นะครับ สำหรับ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะ ราคา ห้าเจ็ดเก้า นะครับ ก็ต้องบอกว่าสภาพความพร้อมความเดิมนะ ผมให้เต็มนะครับ คันนี้สวยมากนะ คือแค่สีก็สวยแล้ว แล้วด้วยกันชนมาที่เป็นหน้าหล่อแบบนี้นะครับ คือไม่มีที่ติเลยคันนี้เป็นตัวแคปเกียร์ออโต้ราคา ห้าเจ็ดเก้า นะครับ ลูกค้าไม่มีเครดิตก็จัดได้นะ หัวน็อตเดิมๆนะครับ จุดเป็นอาร์คยังอยู่นะ ไอ้ที่มันเป็นคราบขาวๆนี้เพราะว่าน้ำยาที่เขาขัดสีมานะครับ เพราะว่ารถมันกลับมายังไม่ได้ล้างนะ โลโก้โตโยต้าปั๊มฝากระโปรงยังอยู่ นะครับ ปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส เหมือนเดิมนะครับ อยู่ครบหมดน้ำยาไอ้น้ำมันเบรกอยู่ครบนะครับ catalytic นะครับ มีให้ครบดูตัวท่อรถไม่ค่อยได้วิ่งท่อมันไม่ค่อยไหม้นะ สีทองทองนะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ เทอร์โบเดี่ยวนะครับ ฝาวาล์วนะครับ เดิมๆไม่มีเปิดนะครับ ช่องเครื่องแห้งๆ ไม่มีสนิมเลย ต้องบอกว่ามาครบทุกจุดนะครับ คันนี้สภาพเดิมมากนะ รถสวยนะครับ คานเดิมนะครับ แก้มเดิมนะ โลโก้คานหน้านะครับ ตัว อาร์ คือฝั่งตรงนี้นะครับ มันคือขวามือแต่ฝั่งคนขับนั่นเองนะครับ หม้อน้ำเดิมโตโยต้านะครับ ตรงนี้ก็เดิมนะ น็อตไม่มีแกะนะครับ สองฝั่ง ด้านล่างก็เดิมๆนะครับ นะครับ ตัวรถไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ เราเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับ ฝั่งตัว L นะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตน้ำลูกใหญ่นะ ของยูซ่านะครับ เป็นของยูซ่า ดูหัวขั้วแบตนะครับ ไม่มีขึ้นขี้เกลือนะ เพราะว่ารถดูแลดีอยู่แล้วนะครับ เป็นรถหน่วยงานนะครับ เป็นรถเช่าพวกนี้เขา maintenance ถึงนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยสบายใจได้นะครับ แผ่นพงแผ่นเพจเดิมๆนะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบหมดนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงก็เดิมๆนะครับ พร้อมจุดอาร์คต่างๆนะ ยังไงนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะ Toyota Revo นะครับ ตัว Smart Cab Prerunner ปี สองพันสิบเก้า ติดต่อผมได้เลยโดยตรงนะครับ ที่เนสเพชรยนต์นะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ สวยงามมากนะ ตามท้องเรื่องเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มีการเปิดช่องใหม่นะ ผมฝากนิดนึงนะครับ ผมเปิดช่องใหม่นะครับ ชื่อช่องว่าสวัสดีครับ ผมเนสเพชรยนต์ ก็อันนั้นจะเป็นรถครอบครัวเป็นหลักนะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นรถกระบะเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ต้องฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับ